ใหญ่ แปดสิบ เมตรนะครับ เชิญพวกเราขยับนิดนึงนะครับเผื่อกรรมการจะได้ไปเยี่ยม
อำเภอสงครามนะครับ
โอท็อปนะครับ
ท่านปรัชญาสระลึก
โอท็อปของเราเป็นโอท็อปจากบ้านศรีเวิร์นชัยนะครับเป็นบ้านโอท็อป จังหวัดวิถีนะครับของตำบลศรีสงคราม
มาเด้อ จะเดินทายนับวัน จะกลับกลาย
อันนี้ไหลแพ้บอกคะไหลแพ้
ครับ สำหรับเรือไฟอำเภอศรีสงครามนะครับชื่อเรือไฟว่า เรือไฟสุวรรณหงษ์บนเส้นทางสายธรรมและสืบสานราชวงศ์นะครับ
ได้ค่ะว่าต้นหยาง
ซุ้มเรือไฟอำเภอศรีสงคราม
ครับ รูปเรือไฟนะครับมีความสูงกว้างแปดสิบเมตร
ศรีสงครามเรามีอะไรมาโชว์บ้างครับวันนี้
สูงยี่สิบห้าเมตร
อันนี้เป็นของหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ความกว้างประมาณสิบห้า
อ๋อ
เมตรนะครับจำนวนตะเกียงสองหมื่น
อ๋อศรีวันชัย
ดวง
จากหมู่บ้าน
นะครับ
ศรีวันชัยนี่
เส้นสายลายไฟบน
ค่ะ
ได้รางวัลที่สองเนาะ
เรือนะครับ
ใช่
ประกอบด้วยเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์
<laughs> แล้วนี่ล่ะ
ซึ่งเป็นเรือที่สวยงามนะครับในพระราชพิธีกระบวนพระยาตราชลมาร
กลุ่มทอผ้าใช่ไหมอันนี้กลุ่มทอผ้าใช่ไหม
นะครับ
ของศรีวันชัยเหมือนกันใช่ไหม
โดย เรียบเรียงสายไฟนะครับ
อ่าครับ
สายลายไฟบนเรือประกอบด้วย พระบรมสารีริสธาตุพระบาทสมเด็จพระเจ้าเจ้าอยู่หัวประทับ
ถ่ายวิดีโอ สั้น
พระราชยานพุทธาทอง
มีการแปรรูปผลิตภัณฑ์
เสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครในกระบวนพระยาตรา
อ๋อ อันนี้แปรรูปผลิตภัณฑ์
ทางชลมารคเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อ ห้า พฤษภาคม หกสิบสาม เป็นประวัติศาสตร์ชาติไทยทั้งเป็น
อืม
วันมหาปิติประชาชนทั่วทั้งประเทศร่วมถวายพระพร พร้อมกันใส่เสื้อสีเหลืองเปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องสร้างจากแรงศรัทธาในความศักดิ์สิทธิ์ของพญานาคในฐานะที่เป็นผู้ดูแลปกปักรักษาผู้อยู่อาศัยตามลำน้ำโขงและเป็นเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้มาเยือนนครพนมชมสามที่สุดได้แก่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดคือพระธาตุพนมสวยที่สุดคือสะพานไทยมิตรภาพที่ลาวแห่งที่สามและงามที่สุดคือวิวทัศน์ริมโขง
ครับ
อีกทั้งยังมีพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ตื้อ อาจารธรรมโมพระเกจิชื่อดังของชาวจังหวัดนครพนมให้ความเคารพศรัทธา และถัดมาเป็นปลากรายปลาตะเพียนซึ่งเป็น นะครับก็เป็นลำเรือที่ สวยงามนะครับปีนี้ นะครับเป็นที่สวยงามนะครับ ก็จะไหลลำแรกในวันที่สองนะครับ
ครับนี่ก็เป็นซุ้มเรือไฟของอำเภอศรีสงคราม
เชียร์ด้วยนะครับเชียร์ด้วยนะครับ